สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แม่สมพาเพื่อนๆมาเบิ่งบลูเบอร์รี่ป่าฟินแลนด์ค่ะ ที่คนไทยมาเก็บเนาะค่ะ คนไทยมาเก็บฟินแลนด์สวีเดนค่ะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นคนละลักษณะอ่าเป็นคนละแบบกับที่ขายในห้างบ้านเฮานะคะ ตัวนี้ อ่า เวลาบีบออกมา จะเป็นสีม่วงค่ะเพื่อนๆ เป็นสีม่วงค่ะ ที่ขายบ้านเฮาจะเป็นสีขาวนะคะ ที่ขายบ้านเฮาจะเป็นปลูกเองค่ะ แต่ตัวนี้จะเป็นธรรมชาติเนาะค่ะ มื้อนี้ก็หกโมงแลงแล้ว แม่สมคงไม่ได้เก็บหรอกค่ะค่ำแล้ว แต่ว่าดวงอาทิตย์จะตกดินก็ประมาณ สามทุ่มพุ่นละพี่น้อง แม่สมก็เลยมาสำรวจป่าซื่อๆมื้อนี้วันที่หกกันยาเนาะค่ะ หกกันยาเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้ว โอ้เห็ดอีหยังน้อนี่ โอ้ยเห็ดโอ้เห็ดปวกฝรั่งพี่น้อง เห็ดปวกฝรั่ง อ๋อมันแม่นบ่ล่ะมันมีคู่แฝดน้ำพี่น้องแม่สมบ่แน่ใจ ถ้าบ่แน่ใจเขาก็บ่กิน อันนี้น่าจะบ่แม่นดอกพี่น้องมันเป็นลักษณะคล้ายๆกัน นี่ ไหนไป โอ้บ่แม่นดอกพี่น้อง มันมีอีกแบบนึงลักษณะคล้ายๆแบบนี้ เห็ดปวกฝรั่ง นี่ค่ะพี่น้องดกดก นี่ค่ะ ปกติช่วงที่เหมาะสมกับประมาณ กลางเดือนกรกฎาเนาะค่ะ ช่วงที่เหมาะสมช่วงนี้มันก็สิอ่า ฝนตกแน่มันก็สิอิ่มน้ำมันก็สิเละแน่จักหน่อยค่ะลูกมัน อ่าปีนี้บลูเบอร์รี่ถ้าอยู่ตรงเนินเขาเนี่ยจะบ่ค่อยมีนะคะมันแห้ง เพราะว่าช่วงแรกๆฝนบ่ตกค่ะ ฝนเพิ่งมาตกตอน เดือนกรกฎาค่ะ พอตกตอนเดือนกรกฎามันก็สิอิ่มน้ำไปนะคะ นี่ค่ะบลูเบอร์รี่ นี่ค่ะ ปลาก็เป็นลักษณะสิเนาะค่ะ ปลาห่างๆแน่จังสิมีพี่น้อง นี่ค่ะต้นสน ต้นพายวูดนี่ค่ะ ห่างๆถ้าปลาทึบกับบ่มีค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นโล่งแจ้งเลยกับบ่มีค่ะต้องอยู่ใต้พุ่มไม้นะคะ มีปลาถึงดีค่ะพี่น้องมีปลาแล้วมีหมักใหม่ นี่ค่ะ ลักษณะปลานะคะธรรมชาติฟินแลนด์ ฟินแลนด์หลายไอปลาหลายพี่น้อง เพราะว่ากฎหมายเพิ่นบังคับเนาะค่ะ ถ้าตัดปลาเราต้องปลูกทดแทน ถ้าบ่ปลูกทดแทนเนี่ยรัฐบาลมาปลูกให้ แห่งเสียค่าใช้จ่ายหลายก็เขาปลูกเองพี่น้อง เห็นเนาะพี่น้องเนาะ แม่สมพาเพื่อนๆมาเบิงบลูเบอร์รี่ป่าที่ คนไทยมาเก็บค่ะ ตรงบริเวณนี้มันดกแน่ค่ะเพราะว่าอัน มันเป็นชุ่มแน่บริเวณนี้ ถ้ามาเนินปีนี้ถ้าอยู่ตรงเนินเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีหมากค่ะปีนี้เพราะมันแห้งแล้งช่วงแรก ทางบ้านเขาก็แห้งแล้งเนาะปีนี้เนาะปีหกหกนี่ค่ะ นี่ค่ะโอเคนะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวจังใดโอกาสหน้าพ้อกันไหม นี่พี่น้องพุ่มนี่ไหม แดดเนาะแดดส่อง โอเคค่ะ โอกาสหน้าพ้อกันไหมค่ะ สวัสดีค่ะ